วันที่ 1 มิถุนายน 2566 ที่พรรคก้าวไกล นายรังสิมันต์โรม โฆษกพรรคก้าวไกล ได้ออกมาเรียกร้องขั้วอำนาจเก่า แสดงสปิริตแสดงความยินดีกับพรรคก้าวไกล โดยระบุว่า จากที่ติดตามข่าวตั้งแต่จบการเลือกตั้ง จนมาถึงวันนี้ยังไม่เห็นบุคคลในขั้วอำนาจเก่า เช่นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และนายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรี ออกมาแสดงความยินดีกับรัฐบาลใหม่ ซึ่งเป็นเรื่องที่แปลกมากที่เวลาผ่านมานานขนาดนี้ เรายังไม่เคยได้ยินคำพูดการแสดงความยินดีกับผู้ชนะการเลือกตั้งจากปากของพลเอกประยุทธ์เลยแม้แต่น้อย ส่วนกรณีที่นายวิษณุได้แสดงความเห็นต่อกระแสข่าวว่าอาจจะมีการเลือกตั้งใหม่ หากนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล ถูกศาลวินิจฉัยให้ขาดคุณสมบัติจากกรณีการถือครองหุ้นไอทีวีนายรังสิมันต์กล่าวว่านายวิษณุยกกรณีคุณหญิงพจมาน ณ ป้อมเพชรมาเปรียบเทียบกัน ตนไม่ขอพูดถึงข้อวิจารณ์เพราะเป็นคนละกรณีกัน ไม่น่าจะเอามาเปรียบเทียบกันได้ และตนยืนยันอีกหลายครั้งว่าเรื่องของหุ้นไอทีวีพรรคก้าวไกลได้มีการเตรียมความพร้อมไว้หมดแล้ว ยืนยันว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องกลั่นแกล้งทางการเมือง หากดูเรื่องของช่วงเวลาที่มีการปล่อยข่าวออกมาในช่วงการเลือกตั้ง น่าจะมีการหวังผลทางการเมือง ยืนยันว่าเรื่องนี้มีการเตรียมความพร้อมและเตรียมตัวไว้แล้ว ไม่มีความกังวลใดๆ นายรังสิมันต์กล่าวต่อว่า ผมเข้าใจว่าจุดประสงค์ของอาจารย์วิษณุคือพยายามชี้นำสวใช่หรือไม่ เป็นการชี้นำสังคมที่จะทำให้สวเกิดความลังเลใจ และจะนำไปสู่การหวังส้มหล่น ทั้งที่ทุกอย่างกำลังไปได้สวยคำตอบคือทำแบบนี้บ้านเมืองจะวุ่นวายหรือไม่ และเท่ากับว่าไม่เคารพเจตจำนงของประชาชนที่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง อย่าไปให้ความสำคัญกับความเห็นทางการเมืองของนายวิษณุ ในอดีตนายวิษณุอาจจะเป็นปรมาจารย์ด้านกฎหมาย แต่นายวิษณุไม่ได้ถูกทุกเรื่อง แทนที่จะให้สัมภาษณ์ในลักษณะนี้ควรจะไปบอกให้พลเอกประยุทธ์มีสปิริตเก็บข้าวของออกจากทำเนียบ